พายทั้งด่างมันพายยากครับ ต้องพายหน้าพายหลังพายซ้ายพายขวา พี่เขายอม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
นี่ โอ้
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
อยู่ที่ดอก
And on
ตัวใหญ่
we'll go.
ใหญ่เยอะเลย สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ มาลำสางนะครับมาหย่ำแขนชะโดตัวนั้นที่กัด มาลมจิบหายเลย กี่คันครับสองท่อนนะครับ ถอดโคน มาลองดูครับกบมันเหลือจากหมู่บ้านนะครับก็เลย เพราะไม้กอกับกินเนี่ย ซอจอนิ่งครับลองดูครับว่าจะมีผลงานมั้ง ลมจัดเลยครับ แต่ว่าน้ำมันไหลกว่าเก่านะผมมามันน้ำมันไหลปานนี้ แต่ว่าปลาโดกัดตัวเดียวมันนะ ปลาไหลมัน อ่อนแห้ง ลองมันครับมัน มาสิเป็นยังไง เอาของก่อน
อย่าหกนะ
เหงื่อหกจัด เดี๋ยวขึ้นอันนี้สีช่องหกเองดอกถ้ามัน ขึ้น1 เดือนแล้ว ขึ้นหนักแต่ว่า
เอาหัวแบนถอย
เอาเด้อ
ถอยถอยถอย
ขอเกือบที่ถันคือบ่หอดบ่ ก็ไปหยานไปก็ย้ายไปหงาใช่ไหม ขอเกือบก่อน มึงใส่น้ำบ่ ห่อนตีนได้ทัน เอาของกิน100ครับไปซ้ำนี่ นี่ครับเนี่ย100ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับถึงหมาย
พอดีเลย
เที่ยงพอดีเลย ออกมาจากบ้าน4 โมง กว่า ตื่นมาก็มาซักกางเกงแต่ก็มาลงน้ำคือเก่า ไปเอา ผ่าอยู่ใช่เนาะ
เอาไปขอไว้ดังนะ
เดี๋ยว
กระติกมากลาง
เสร็จมองนั่งก่อน เสร็จดีบ่ เดี๋ยวเคลียร์เรือเคลียร์เรือ
คือบ่ตายวะ
<laughs> เดี๋ยวก็ตายดีไปเลย ไป เติมพลังก่อน เอาเอียนเนากันนี่กบสองตัวนี้คือบอกตัวนี้ก่อนหมายเริ่มบอก
บ่บอก
จะเหมาตัวไหน เอียนตัวบานนะครับที่ได้ประดูยังแข็งอยู่ ใส่ซองฟีดไว้ ผมเกี่ยวแนวนี้ เดี๋ยวกัดบุวานแพ้เดี๋ยว สุดจัด ไปเอา
ลิโก
Let's go โซโล่กันเถอะแต่ว่าล่มจัดเลย ได้กินก็กินเก่านะ
เขาไปไหนบอก
แม่นพาไปนี่แหละมาไม่แรก <laughs> โอ้คือตีกว่านี้ตัวนี้ตีขี้ได้ทำไมเด็ก มันก็ลงหนาเรียมนี่ก็ตีครับมันบ่กิน
ก่อนนอน
โอ้ตีบึ้ง แต่ไม้งามแฮง โอ้เพลงเพื่อฟ้าพอดีไหม เอาเบิ้งเอียนเนาสิกินบ่ เอียนเนา ออกมาดิเป็นแง่มูลครับที่ผมตี ไม้แง่มูล ออกไปโอ้มีแต่ตายหมดแล้วเนาะ มีแต่หยานครับเลย ปลาโดนบ่เขาอยู่นะมันไกลกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
2,000 years later.
คอครับนี่กระปุกนี่กระปุกตื่น นี่คอมันไล่กัดปลาหน่อยครับ เห็นบ่นี่ คอใหญ่อยู่นะ เฮ็ดผมติดอยู่หั่นน่ะ <laughs> นั่นน่ะคอครับ โอ้ย รับเลยพี่บาย เซ็บุดอ่ะ ลูกใหญ่แล้วแต่ว่า ที่มีแม่อยู่ครับ ของป้าไปเซฟบ่นี่ เซฟไปเซฟบ่ เสียจ่อย เรียบร้อยงูวะ อยู่ในป่าครับ ของฟุ้งกันนะ ปุ่นปุ่นปุ่น อยู่ในป่าครับ อาจจะตีได้นะ ปุ่นปุ่นปุ่น หอกไล่กัดปลาหน่อยเต็มเลย เดี๋ยวรอมันมาก่อนครับ ของใหญ่แล้วตัวนี้ ตีไกลจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมครับอุ้ยใจเต้นตุ๊บๆเลยฮะเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมครับอุ้ยใจเต้นตุ๊บๆเลยฮะเว้ย อุ้ยผงมาใส่เลย อุ้ยผงมาใส่เลย ตีซุ่มนะครับ โดนแทบโดตัวนี้ มันเก่งจริงล้างได้เร็วนะ โอ้ยใจเต้นตุ๊บๆ โอ้ยผงมาใส่เลย แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เรียกว่าเอา กำลังเดือดช่วงนี้ สิ4 โมงแลงแล้ว โอ้ยผงมาเลย บอก มันก็ตามมาข้างหน้าอยู่นี่แถวๆนี้ โอ้ยบ่ตูมว่ะ พานี่ไปผจญภัยครับ <laughs> ผจญภัยในขณะนอน ปลุกบ่ตื่น หลับลึกจัดหมอนี่ กูเป็ดเจ้าของครับ ขึ้นอยู่นี่ พามาผจญภัยกลางแดดอ่อนๆนะน้อง เปลี่ยนไปใส่กบครับ ตัวนั้นมันเก่าได้ไหม หาของใหม่ๆก่อน สดๆร้อนๆ ตุ่มๆตาม เข้ากระดูก โอ้ตื่นเลย เพื่อเจอของใหม่ๆเพื่อมันกัด ของสดๆเนี่ย บ่มีปลาบ่ ถ้ามีปลาตูมแล้ว มีไผ่มี พายทางดากมันพายยากครับ <laughs> มันต้องพายหน้าพายหลังพายซ้ายพายขวา ลูกพี่นี่บ่ยอมตื่นเลยลูกพี่นี่ เข้าไปนี่ก่อนบ่วะ เนี่ยถอยก่อนถอยก่อน เข้าไปนี่ก่อนนะ ผีบ่ยอมตื่นเลยเว้ย นอนสนิทจัด พู้น ยังบ่นี่ ติดเทอร์โบแล้วบัดนี้ เอ้า ติดเทอร์โบแล้วเว้ย อู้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 แล้วเว้ย นี่ โอ้ มีนอนคักโพด หลับบ่ตื่นเลยดิตัวนี้ โอ้ย ผู้หนึ่งตีไปจนเมื่อย ผู้หนึ่งบ่ทันตื่นอยู่ครับ มีของอยู่นี่ มีแม่บ่บุนี่ โอ้ บ่ต้องมีพุ้นดอก แต่ว่าไผสิเอามันอยู่ในป่าปานนี้ บิดก่อนครับ นี่ เฮ้ย ปลาของนี่ด้วย นอนคักนอนแน่ <laughs> 5 โมงนะ อ้ายตีไปพู้น อ้อมมาพู้นตีผู้เดียว นอนคักนอนแน่โพด พู้นปลาขอกอยู่พู้น นี่สิมีแม่บ่มี หาจั่งใด๋ เอาโทรศัพท์ไว้พู้น ไปพู้นน่ะ ไปพู้นน่ะ นี่ ฝูงใหญ่อะไร มีแม่บ่นี่ อุ้ย มีอยู่ มี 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 ครับ บ่ถืก นี่บ่น่าปลุกดีเลยว่ะ <laughs> บ่น่าปลุกให้นอนอีกเนาะ ปลุกไปแม่แม่นี่ ควายนั่นน่ะที่ตัวหนึ่งนี่ ตอนตัวนอน ฟูดไปเลย บ่เอา ปลาจอน เหี้ยกัดละเสย ตัวบ่ใหญ่กัด อ้ายว่าแต่บ่มีแม่ทีแรกก็คืออยู่ ต้องมีละ ไผสิมาเอามันวะ มันอยู่กลางน้ำปานนี้ กินอยู่นี่ อุ้มนี่เห็นได้ ก็เลยบ่กัด เริ่มขึ้นเป็นฝูงงามแล้ว อุ้ย เริ่มขึ้นเป็นฝูงงามเลย
อู้ย
มือถือนี่ มันตกไปซื้อ เอาอีหยังของมันวะ ปลากัดจังไงวะคือสร้างกัน
โอ้ยให้ข่อยตีก่อนเนี่ยข่อยจะตีเขา
จะผ่านได้ตัว
เออสิลอง โอ้โหปึ๊บเคาะมันเลย
เต็มตัวตุ่มเลย ฝุ่นทำไมนี่ <laughs> กูสาเว้ย ไป ไอ้ไพ่คนเดียวนี่ก็ไปกับหมาอยู่เนี่ยตัวหูบ่ ลำบากสำใด <laughs> เอานี่ เอาตื่นมาก็พายลงที่นี่ ไอ้เต็มที่เลยมื้อนี้ นอนคักบ่เลยแต่บ่ายสองโห นอนคักแต่ไหน ปลุกทีนึงก็ได้บ่ตื่นก็ได้บ่ปลุกก็ได้ตีผู้เดียว
ตุ่ม ตุ่ม รู้หรอก
อยู่ที่ดอกนี่
ขอนิดๆนะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ตัวบ่ใหญ่
หัวแม่มัน
ใหญ่อยู่นี่
กดครับกดไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
นาน
โอ้ดูดอีเอ้ย โอ้ เอาตะกบไปดี
มันแตกเลย
โอ้ยใหญ่อยู่เด้ ยำรอมันขึ้นดีเด้อกัดอีกเถอะ
2 โลกว่านี่ละ
สามอยู่หรอกไปวะไอ้เอ้ยผ่านไป
พอมันเนาะ
ครับตอนนี้ 6:20 ผ่านแล้วครับโอ้ยปลาจอนบกกินเลยดันน้ำที่ตัวเดียว ปลาคอกระดุด ชุดจัดเลย เขาส่งประมาณหนึ่งเหมือนนี้มาไกลเลยซื้อตัว เรียบร้อยครับแห้วเดย์ โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอโทษขออภัยนะครับผ่านเอง ออนเองนะครับแห้วเลย ปลาจอนนี่บกัดเลยครับขอกระตามหามาสั่นก็บ่เห็นมันตื่นครับรุดแบบก็ตื่นเลย เขาป้าเขาดงไปเลยครับ เงือดคัก ถูกกันใหญ่แน่นะครับขอกระได ไม้นี้แห้วแดกอีกแล้วครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ